สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ขาลงสามปอ พี่โทนี่ธนาธรหรือระบอบประยุทธ์ ขณะที่ภาพรวมของระบอบสามปออยู่ในห้วงของขาลง จับอาการได้จากการแก้ไขวิกฤตใหม่ระลอกใหม่ ดูมวลชนไม่ให้ความไว้วางใจ เหมือนกับครั้งแรก เนื่องจากรัฐบาลประยุทธ์มีแผลเวอะหวะเต็มตัว เหมือนเสือได้กลิ่นเลือด คุณทักษิณชินวัตรไม่รอช้า กระโจนเข้าร่วมขยี้แผลพี่น้องสามปอ เราจึงได้เห็นรายการ ฝ่าวิกฤตโควิด กับโทนี่บุตซัม ในแคร์คลับเฮาส์ ที่มีการเผยแพร่ไปทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ YouTube โดยก่อนหน้านั้นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ร่วมกับเว็บไซต์ หนึ่งร้อยหนึ่ง จัดห้องคลับเฮาส์พูดคุยในประเด็นสถานการณ์โควิดระลอกที่สาม คุณธนาธรขยี้แผลเรื่องการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด พูดยังไงก็เข้าเป้า เพราะรัฐบาลประยุทธ์ออกอาการไปไม่เป็น ต้องดึงภาคเอกชนมาช่วยจัดหาวัคซีน คุณโทนี่ขยับเกมรุกพร้อมกับการจัดทัพเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย ทำนองเดียวกัน คุณธนาธรปิยบุตรประสานคุณพิธาก้าวไกล ลุยรื้อระบอบประยุทธ์ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา ถ้าฟังคุณโทนี่หรือคุณทักษิณชินวัตรพูดในคลับเฮาส์หนล่าสุด ช่วงตอบคำถามเรื่องการเมือง คุณโทนี่ฟาดระบอบประยุทธ์ไปเต็มๆ การบริหารจัดการไม่ได้กระจายอำนาจให้กับประชาชนจริงๆ รวมศูนย์กลางอยู่ที่นายกรัฐมนตรี รู้หมด ทำได้ทุกเรื่อง ถ้ารวมศูนย์ไปนานๆ ประเทศก็ไปลำบาก ในสายตาต่างประเทศประเทศไทย เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีที่สร้างปรากฏการณ์เผด็จการผงาด พม่าเลียนแบบไทย แอฟริกาเลียนแบบตาม อีกตอนหนึ่งที่คุณโทนี่ ดิสเครดิตกันเห็นเห็นประยุทธ์ เป็นข้าราชการทหารมาทั้งชีวิต อยู่กับระเบียบวินัย อยู่กับการสั่งการแบบบนลงล่าง ใช้งบประมาณรัฐเป็นหลัก ไม่ใช่คนเก่งเศรษฐกิจอะไร เราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่พูดแล้ว ประยุทธ์ฟัง คุณโทนี่รู้ว่าชาวบ้านจำนวนไม่น้อย ชื่นชอบโครงการเราชนะ หรือคนละครึ่ง แม้จะเคยเป็นเจ้าพ่อประชานิยมแต่คุณโทนี่ก็ตอบคำถามในคลับเฮาส์เรื่องเลือกตั้งครั้งใหม่ ผมไม่สัญญา แจกเงิน ผมไม่ชอบการแจกเงิน เมื่อถูกถามถึงผู้นำประเทศคนต่อไปจะเป็นอย่างไร คุณโทนี่ก็ตอบว่า คนไทยมีคนเก่งเยอะ แต่การเมืองแบบนี้คนเก่งๆไม่ค่อยกล้าเข้ามา เกิดมาเจอ สองร้อยห้าสิบ สวก็เจ๊งนะสิ คือการเมืองแบบนี้เราจะคัดคนเก่งยาก ต้องอาศัยทหารต่อไป แต่ถ้าสมมุติว่าพรรคการเมืองประชาธิปไตย เสนอคนที่มีประสบการณ์ กล้าตัดสินใจและรับฟัง จะเป็นคนที่แก้ปัญหาประเทศได้มากกว่า ไม่ต้องระบุว่าควรจะเป็นใคร แต่เป็นคนที่พร้อมเรียนรู้สถานการณ์ มีประสบการณ์การบริหารจะแก้ปัญหาประเทศได้ เท่านั้นก็ได้หมด ด้านของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคุณปิยบุตรแสงกนกกุลจึงจับมือกับคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ ผุดกิจกรรมรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ขอคนละชื่อ หรือระบอบประยุทธ์ในนามกลุ่ม Resolution กลุ่ม Resolution เป็นความร่วมมือกันของ สี่ องค์กรคือ หนึ่ง คณะก้าวหน้า สอง พรรคก้าวไกล สาม กลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า และ สี่ โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอลอ ดังนั้นคุณไอติมทำการเปลี่ยนที่อยู่และเปิดให้ส่งจดหมายเข้ามาได้ทุกช่องทาง โดยใช้บริษัทขนส่งใดก็ได้ ให้มาส่งที่ Resolution สำนักงานคณะก้าวหน้า หนึ่งเจ็ดหกแปด อาคารไทยซัมมิททาวเวอร์ชั้นที่ ห้า ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หลังจากที่คุณไอติมลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า แตะมือกับภาคประชาชน จัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน หรือคอรช เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แนวโน้มที่คุณไอติมจะเข้าเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลก็มีสูงมาก เพราะล่าสุดคุณไอติมให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ว่าไม่มีทางหวนกลับพรรคประชาธิปัตย์อีกแล้ว แม้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่ง การที่คุณธนาธร คุณปิยบุตรได้หลานชายเดอะมาร์คมาร่วมงานก็เท่ากับว่าได้ขยายงานแนวร่วมคนรุ่นใหม่ได้อีกระดับหนึ่ง งานนี้ฉีกหน้ารัฐบาลประยุทธ์ ขนาดเจ้าสัว ยังทนไม่ได้เลย บ่นประยุทธ์ล้มเหลวหาวัคซีนช้า จากความล้มเหลวในการจัดหาวัคซีนเพิ่ม ความล่าช้าในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังเป็นปัญหาใหญ่ของชาติ สร้างความวิตกไปทุกภาคส่วน เจ้าสัวธนินทร์ เจียรวนนท์ ประธานเครือซีพี คงทนไม่ไหวเหมือนกัน จึงเปิดการแถลงข่าวออนไลน์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรก ที่เจ้าสัวธนินทร์พูดอย่างตรงไปตรงมา ว่าฝากถึงรัฐบาล ให้การส่งเสริมและสนับสนุนเอกชน นำเข้าวัคซีนต้านโควิดอย่างน้อย ก็ให้แต่ละบริษัทสามารถนำเข้าวัคซีนเข้ามาดูแล พนักงานของบริษัทได้ หรือลูกค้าของตัวเองได้ ซึ่งจะแบ่งเบาภาระงบประมาณของรัฐบาลอีกทางหนึ่ง ขอฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยตรง ไม่มีวิกฤตครั้งใดที่เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์จะสิ้นหวังต่อรัฐบาลขนาดนี้ได้ จึงต้องเปิดแถลงข่าว เพื่อส่งสารไปถึงนายกรัฐมนตรีแบบนี้ ความล้มเหลวในการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ของพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าสบค และคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายก และรัฐมนตรีสาธารณสุข ได้สร้างความเสียหายต่อธุรกิจและเศรษฐกิจประเทศอย่างประเมินไม่ได้ก่อนหน้านี้ภาคเอกชนเกือบทุกองค์กร ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล เร่งจัดหาวัคซีนเพิ่ม เร่งฉีดวัคซีนโดยเร็ว เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่สามารถจัดการได้ โรงพยาบาลเอกชน ขอนำเข้าเองก็ไม่ให้ อ้างว่าต้องซื้อแบบรัฐต่อรัฐเท่านั้น วันนี้เจ้าสัวธนินท์ออกโรงร่วมเรียกร้องอีกแรง เมื่อรัฐบาลทำไม่ได้ เอกชนขอทำเองได้ไหม หวงอำนาจไว้ทำไม วันนี้ผมเชื่อว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่เป็นความหวังเดียวของไทย แต่สหภาพยุโรปเพิ่งเลิกใช้ และสหรัฐก็ไม่ใช้ คงจะมีวัคซีนที่ อี ยู สั่งซื้อไว้ล่วงหน้าเหลืออยู่หลายร้อยล้านโดส รัฐบาลไปขอซื้อมาได้ไหม ทำไม่ได้ ก็ให้เอกชนซื้อแทนสิ อย่าผูกขาดการซื้อวัคซีนไว้กับรัฐบาลอีกเลย รัฐบาลไร้ประสิทธิภาพล้มเหลวได้ แต่ประเทศชาติล้มเหลวไม่ได้ รัฐบาลนี้ไม่มีศักยภาพ เอกชนไทยยังมีศักยภาพ อย่าไปสร้างบาปกรรมเรื่องวัคซีนอีกเลย ในขณะที่นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์วางแผนให้มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีได้ แต่แผนการจัดหาวัคซีนเฉพาะหน้าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง นายเสกสกลอย่ามาหาเรื่องตอบโต้เฉพาะกับนายทักษิณเพียงคนเดียว เพราะมีประชาชนหลายฝ่ายออกมาเสนอแนะ ขนาด สี่สิบ ซี อี โอ ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ยังประเมินว่ารัฐบาลจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างล่าช้า ไม่ทันการ ควรเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เดินหน้ากู้เศรษฐกิจไทย รอดพ้นวิกฤตโควิด หรือเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ประธานเครือซีพีก็ยังทนไม่ไหว รับไม่ได้เหมือนกัน เห็นว่ารัฐล้มเหลวในการจัดหาวัคซีน ล่าช้าในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน ทำอย่างไรจะส่งเสริมและสนับสนุนเอกชนให้นำเข้าวัคซีนต้านโควิด อย่างน้อยก็ให้แต่ละบริษัทสามารถนำเข้าวัคซีนเข้ามาดูแลพนักงานของบริษัท หรือลูกค้าของตัวเองได้ ซึ่งจะแบ่งเบาภาระงบประมาณของรัฐบาลอีกทางหนึ่ง เหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ของชาติ สร้างความวิตกไปทุกภาคส่วน นายอนุสรณ์กล่าวอีกว่าในยามหน้าสิ่วหน้าขวานภาวะวิกฤตแบบนี้ รัฐบาลควรเปิดหูเปิดตาเปิดใจให้กว้าง รับฟังข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนมากกว่าการทำตัวหูหนวกตาบอด จิตใจมืดบอดไม่ฟังใครแบบนี้ ส่วนรับฟังแล้วจะรับไปดำเนินการแก้ไขหรือไม่ ก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาล แต่ไม่ควรไปห้ามใครพูด หรือห้ามเสนอแนะทางออก ซึ่งเป็นทางรอดของวิกฤตครั้งนี้ในอดีตพลเอกประยุทธ์เคยเขียนจดหมายขอให้เจ้าสัวช่วยหาทางออก นายเสกสกลเป็นอะไรมากไหมถึงทำตัวย้อนแย้งเกะกะระรานกับผู้ที่มีความปรารถนาดีเช่นนี้ คนพาลกับบัณฑิตนั้นมีความต่างกันอยู่ตรงที่ใจ ลักษณะของคนพาลคือ เพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลัง ชอบการจับผิดและมองไม่เห็นความปรารถนาดีของผู้อื่น ส่วนลักษณะของบัณฑิตจะแก้ไขปรับปรุงตนเองเป็นกำลังนายอนุสรณ์กล่าวอีกว่าถ้ารัฐบาลบริหารจัดการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดี คงไม่มีใครออกมาเสนอแนะแนวทางมากมายขนาดนี้ ไม่มีประโยชน์ที่จะมาตำหนิด่าทอผู้ที่มีความปรารถนาดี รัฐบาลควรเปิดหูเปิดตาเปิดใจให้กว้าง รับฟังข้อเสนอแนะ แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนจะดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และคมชัดลึก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี